ว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามา
หวัดดี มา
รีวิวการ์ดดราก้อนบอลโอเดนยานะครับ
กุญแจรถพ่อไปไหนวะ
เจอแล้วพ่ออยู่นู่น
อ๋ออยู่นี่ มา อีกหนึ่งแพ็คนะครับ พัดที่สามสิบนะครับ ลงสาขาอันนี้ข้างโรงพยาบาลสุรินทร์ แกะเลย เราจะแกะเลย ถ้าเราไม่แกะเราก็ไม่รู้ว่าเราได้รับอะไร หนึ่ง สอง สาม แกะเลย แกะแล้วจะให้ต้นกล้าลุ้น ต้นกล้าลุ้นตรงนั้นเลย มา ห่อแรก อ่า ปั๊มทองจะมาหรือเปล่า จะเป็นปั๊มทองใบแรกที่ลุ้นได้เองหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ได้ ที อาร์ ไป เมื่อกี้ได้ ที อาร์ ไป ปั๊บ มา หนึ่งห่อ
เดี๋ยวครับ นับ
อืม วิบับไหม
ไม่วิบวับ
ไม่วิบับเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี เอ่อ ทำห่อเรียบๆแล้วก็วางไว้ มา มาดูซิจะได้ปั๊มทองหรือเปล่า หรือจะมีเบิ้ลใน God Pack ไหม ถ้า ถ้ามัน God Pack นะอ้อย ถ้ามันเป็น God Pack อ่ะ มัน มันจะมีสามใบ สามถึงสี่ใบในห่อเดียวนะ
นะครับ
ในซองหนึ่ง ในแพ็คหนึ่ง
ธรรมดา
ธรรมดาอีกแล้ว โอ้ ไม่มีความหวังอีกแล้ว งานเขาเราปะเนี่ย
อย่างน้อยต้อง ที อาร์ หนึ่งใบก็ดีไหม
มันน่าจะ มันต้องสองใบสิ อ่ะ ปิดบัฟไหม จะเป็นใบ R Double R หรือ Triple R
No one ไม่มี
ปิดบัฟไหม No ยังไม่มาครับ ห่อที่สี่ครับผม ห่อที่สี่ ห่อที่สี่
อันนี้ห่อสาม
อ่ะ เอส อาร์ จะมาหรือเปล่า โอ้ น่าจะพอแล้วแหละ เยอะแล้ว
No one ไม่มี
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังเลย
ไม่อืม
ไม่มี
ยังอีกเหรอ ไม่ มา วิบวับจะมาไหม ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ จะมาบอก ต้องหลับตา เดี๋ยวมันจะมองเห็น อ่ะ
ไม่มี
ยังไม่มาอีกเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่ อิหยังวะ
ความหวังเราเนี่ย
เหลือสองอัน
เหลือสองอันสุดท้าย สองอัน สองซองสุดท้ายนี่คือความหวังของเรา
โอ้ย ตายตายตาย บ่มากว่ะ เกลือ อันนี้แกะจากแพ็คเลยนะนี่
เนี่ยแพ็คอยู่ตรงนู้นแหละทุกคน แพ็คอยู่ตรงซอง
อ่ะ วิบวับไหม
โน ไม่มีเลย
ยังอีกเหรอเฮ้ย ตึงใช่ปะ โอ้ย ห่อสุดท้ายแล้วอ่ะตึงมากเลย ยังนี่ไงห่อสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่มา double R นี่โอ้โห
พอสุดท้ายเราจะวางยิ่งใหญ่แบบตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวหลับตาก่อน อ่ะ โอ้ตายตายไม่มาเลย
ว้าย
โอ้
<laughs> มาหอสุดท้าย
ได้ double R
double R
ได้ double R
ลูกบอลนะครับ
ได้ลูกบอล
ดราก้อนบอล ดราก้อนบอลไง
วิบวับดราก้อนบอลนะครับนี่วิบวับ ป๊าด กลับหัวอีก โอ้มาคุมมาคุม
วางไว้บน
อืมอ่ะวิบวับยิ่งใหญ่มากเลยหอนี้
นี้อย่างยิ่งใหญ่
สู้ไม่ได้
<laughs> ยิ่งยงมากกว่า
อืมหนึ่งดาว อ่ะโอเค
ยิ่งยงมากกว่าครับ เพราะพูดผิดไหม
โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับก็ลุ้นการ์ดดราก้อนบอล part สามสิบนะครับมาดูกันว่า part หน้าจะเป็นอะไร อี พี หน้าจะเป็นอะไร
นะครับได้
บ๊ายบายวันนี้ได้ดราก้อนบอล หนึ่งดาว นะครับ double R โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย